สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแอปพลิเคชัน Line นะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูวิธีการตั้งค่า ขนาดตัวอักษรในแชท Line ตามขนาดต่างๆค่ะ ซึ่งวิธีการตั้งขนาดตัวอักษรในแชท Line ค่ะ ก็จะมีข้อดีก็สำหรับการที่เราให้คุณพ่อคุณแม่หรือว่าลุงป้าน้าอาหรือว่าคนที่มีอายุมากแล้วใช่ไหมคะ ใช้ Line ติดต่อกับเราแล้วท่านอาจจะสายตาไม่ค่อยดีค่ะ ก็สามารถมาปรับตัวอักษรตัวนี้ค่ะ ให้มีขนาดที่ดีขึ้นหรือว่าท่านสามารถใช้งานได้คล่องขึ้น รวมถึงตัวเรานะคะ เพื่อนๆบางท่านก็อาจจะชอบตัวอักษรที่มีขนาดใหญ่ขึ้น วิธีการในการตั้งตัวอักษรของแชท Line ก็ไม่ยุ่งยาก เดี๋ยวเข้ามาที่แอป Line เลยค่ะปกติเราอยู่หน้าหลักใช่ไหมคะ ก็ให้เรามาที่แชท Line ตรงนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวลองมาดูที่แชทเพื่อนเราคนใดคนหนึ่งก่อนนะคะ อ่า เราจะเห็นตัวอักษรใช่ไหมคะ ปกติแล้วระบบของแชท Line ค่ะ ตัวอักษรเขาก็ระบบเขาจะตั้งให้เป็นขนาดกลางอะค่ะ ลักษณะตัวอักษรเขาก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยว back ออกไปนะคะแล้วก็ด้านล่างนะคะ ให้เรามาเลือกที่ตัวหน้าหลักตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปตั้งขนาดตัวอักษรกันนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าหลักใช่ไหมคะ ก็ให้เพื่อนๆมาที่รูปฟันเฟืองตรงนี้ค่ะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ เลื่อนลงมานะคะ อ่า เราจะเจอคำว่าแชทตรงนี้ เลือกเลยค่ะมาถึงหน้านี้ใช่ไหมคะ จะเห็นคำว่าขนาดตัวอักษร จะเห็นว่าระบบเขาตั้งให้เป็นขนาดตัวอักษรขนาดกลางใช่ไหมคะ ก็คือขนาดเมื่อกี้ที่ปุ้ยให้ดูในแชท Line ค่ะ ถ้าหากว่าเราต้องการให้ขนาดตัวอักษรเล็กหรือว่าใหญ่ขึ้นก็ให้มาคลิกตรงนี้นะคะ ระบบก็จะมีให้เราเลือกทั้งหมดสี่ระดับก็คือเล็ก กลาง ใหญ่ แล้วก็ใหญ่มากใช่ไหมคะอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะคะว่าต้องการตั้งให้ขนาดตัวอักษรที่เราพิมพ์ในแชท Line ค่ะ ขนาดใหญ่แค่ไหน อ่ะเดี๋ยวปุ้ยลองตั้งเป็นขนาดใหญ่มากนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน เลือกขนาดใหญ่มากค่ะ ระบบขนาดตัวอักษรตรงนี้ก็จะขึ้นว่าใหญ่มากใช่ไหมคะ เดี๋ยวให้เรา back ออกไปนะคะ back ออกไปนะคะ มาดูแถบด้านล่างให้เรามาเลือกที่แชทนะคะ เดี๋ยวลองเข้ามาดูที่แชทเพื่อนเราคนใดคนหนึ่งก็ได้ค่ะ หรือว่าคนเดิมเมื่อกี้ค่ะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ อ่า เราจะเห็นใช่ไหมคะว่าตัวอักษรของเขาเมื่อกี้จากขนาดกลางอะค่ะ จะกลายเป็นขนาดใหญ่มากใช่ไหมคะ เวลาการพิมพ์หรือว่าเวลาการอ่านค่ะ ก็จะสบายตาขึ้นง่ายขึ้น อันนี้ก็สำหรับผู้ที่สูงอายุหรือว่าผู้ที่สายตาไม่ค่อยดีนะคะ ก็สามารถมาตั้งค่าแบบนี้ได้ ลองพิมพ์นะคะ ส่งนะคะ อ่า ก็จะเห็นใช่ไหมคะ ตัวอักษรเขาก็จะใหญ่ขึ้น ไม่ว่าเราจะเป็นคนส่งตัวอักษรก็จะขึ้นอยู่กับขนาดที่เราตั้ง หรือว่าคนที่ส่งมาตัวอักษรก็จะเท่ากันนะคะ เดี๋ยวเราแบ็กออกไปนะคะ แล้วก็ให้มาที่หน้าหลักตรงนี้นะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆคนไหนต้องการที่จะตั้งค่าขนาดตัวอักษรกลับไปเหมือนเดิม หรือว่าเปลี่ยนขนาดใหม่ อาจจะเป็นเล็กลงขนาดกลาง หรือว่าใหญ่ธรรมดาก็เหมือนเดิมอะค่ะ ให้มาที่รูปฟันเฟืองตรงนี้นะคะ แล้วก็เลื่อนลงมานะคะ จะเจอคำว่าแชทเลือกเลยค่ะ มาที่ขนาดตัวอักษรตรงนี้นะคะ เลือกเลยค่ะ ก็สามารถมาเลือกได้นะคะ อาจจะเป็นตัวขนาดเท่าเดิมก็ได้ค่ะ ขนาดกลางนะคะ อ่า ระบบเขาก็จะกลับมาเป็นขนาดตัวอักษรระดับกลางแล้วอะค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นวิธีการตั้งขนาดตัวอักษรของแชทไลน์นะคะ เพื่อนๆก็สามารถนำไปใช้ได้นะคะสำหรับใครที่ต้องการขนาดตัวอักษรต่างๆ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Channel เราในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้าเกี่ยวกับมือถือแล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆ สวัสดีค่ะ